นี่เป็นเหมือนอยู่บนโลกพระจันทร์จริง สวยตลอดทาง ตรงนี้เขาเรียกว่า Pink Salt Lake ค่ะอันนี้เกลือมันเริ่มแห้ง
เกลือชมพู เกลือน้ำชมพู
เกลือมันเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันมีแร่ธาตุเยอะ มันก็เลยจะมีสีชมพูอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนั้นค่ะ
น้ำชมพูแต่เกลือไม่ชมพูนะคะ
ยังไม่แห้งอะค่ะไปดูเลยค่ะ สีมันเหมือนแบบออกอมม่วงเลยนะอีกเนอะ
โอ้โหสุดอะ
สุดอะดูดิ
เหมือนตาพังอะ
เหมือนงงๆเนี่ยว่ามันเป็นสีนี้ได้ยังไงเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
นี่เกลือเกลือ
ความ Amazing น้ำมันสีแบบ งงเนอะ มันเป็นมีแร่ธาตุเยอะเนี่ยหญิงเอาสีขาวมาเทียบสิ ให้เห็นเลยว่าขาวกับพิงค์โอ้โห ต่างกันเขาว่ามันเค็มเดี๋ยวเขาบอกกินได้ แต่ว่าเดี๋ยวสิ แต่ว่าพอไป harvest คือผลิตมันอะ มันก็เลยไม่สะอาดก็เลยต้องล้างออกก็เลยกลายเป็นสีขาว แต่เมื่อกี้ก็
นี่ไงฮาเวสตรงนี้เหรอมั้ง
นั่นสิเนาะแต่น้ำนี่กินได้แล้วหญิงชิมดิ
เนี่ยฮาเวสได้หมดเลย
ชิมดิ ฉันลงให้ไหมเพราะว่า ฉันนี่นี่ รองเท้าฉันกอดกอด ลง
นี่มันเป็นก้อน
ค่อยลงเลย
ก้อนนะ
เสียวนะ
มันมีฟองแล้วมันก็มีก้อนนั่นแหละก้อน
เสียวเสียว ก็แข็งอยู่แข็งอยู่ลงได้
เป็นไงคะเค็มปึ๊ดปือเลย
โอ้ยมันแข็งมากเลยดึงไม่ออก ดึงมาให้เราพูดดึงไม่ได้นะ
นั่นแหละฉันจะลงไปโอเคไหม
เป็นไงบ้างหญิงเค็มไหม
เค็มเค็มไป
เค็มเหมือนเกลือทั่วไปไหม
เค็มเหมือนแบบ
นี่ขมๆหน่อยเปล่าวะ
น้องคือพูดตรงอ่ะ
เออเค็มแล้วแบบสีมันชมพูมาก งง
อ่ะถ่ายรูปน้องหน่อยถ่าย
อันนี้ก็จะเป็นเป็นคริสตัล block of salt ซึ่งออกจะสีชมพูนิดนึงเนาะ ไม่ได้หรอกสีมันก็ชมพูแล้วโดนออกไป mineral จะหายไปหมดไหมเนาะ
อุ้ยยิ่งไกลยิ่งสวยยิ่งไกลยิ่งชมพูอ่ะ
ยิ่งไกลไหน
ไม่ยิ่งมองไกลๆนี่ยิ่งโอ้โหชมพูหนักมากเลยอ่ะ
อ๋อฉันก็ชอบนะ ที่เราเห็นเป็นทางเดินนี่เกลือทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยข้างล่างดินนี่คือเกลือเนี่ยเนี่ยดูดิเกลือเออมันอยู่ข้างๆทะเลนะทะเล
มันอยู่ข้างๆทะเล
อ่ะตรงนี้ก็เป็นตรงที่ทะเลทรายกับทะเลมาเจอกันก็แปลก มันก็จะมีความ เป็นทะเลทราย แล้วรถตรงนี้คืออยากจะขับไปไหนมาไหนก็ได้เลยกลางทะเลทรายเลย ตามสบาย ด้านนั้นก็จะเป็นจุดที่ทะเลทรายกับทะเลมาชนกัน เสร็จแล้วเราก็ขับกลางทะเลทรายเวิ้งว้างโดดเดี่ยวมาก เพื่อที่จะไปหาถนนถนนอยู่ตรงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไป ตรงนี้ไม่ต้องมีทางนะคะ อยากไปไงมึงไปเลยค่ะ ไปไหนก็ได้ค่ะ
Because me, I pack already. That shop is for my friend.
อือฮึ อ๋อ
This one is for me.
โอเค
This one is for my friend. That one behind you.
โอ อ๋อ
Yeah.